ครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไป ตามหาสัตว์ป่าคุ้มครองชนิดหนึ่งนั่นคือ นกเงือกนะครับนกเงือกหรือว่า นกแก๊ปนะครับนกเงือกแก๊ปนะครับเป็น นกที่ผมว่าหาตัวได้ยากมากสำหรับบ้านผมนะครับ ส่วนใหญ่มันอยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ตรงที่ผมอยู่โชคดีหน่อยนะครับมี นกประเภทนี้ดูแล้วที่ผมไปตามหากัน ตามหามาตั้งนานแล้วก็พบตัวมันสักทีนะครับ อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ นี่ครับเจอแล้วที่นอนอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นนกเงือกนะครับส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ แบบเป็นคู่นะครับอยู่เป็นคู่ เจอไหมครับ มันพรางตัวอยู่ครับตอนนี้ ถ้าผมมีกล้องโกโปรให้สวยหน่อยอาจจะได้ภาพที่มันดีกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ ยัง ไม่สดใสเราจะไปเปลี่ยนไปมุมอื่นนะครับทำงานอยู่นะครับก็จะ เจอมันนะครับบ่อยครับแต่มัน เจอคนมันก็จะบินหนีเนาะสัญชาตญาณของของสัตว์ป่านะครับ นะครับเราจะเปลี่ยนมุมดูจะเจอมันอีกไหม เจอ มุมนี้นะครับเราไปเจอ กระรอกแดงครับอันนี้กระรอกแดงจัดอยู่ในกลุ่มของ กระรอกหลากสีนะครับกระรอกในกลุ่มนี้ก็จะมีครับกระรอกดำ กระรอกขาวนะครับ กระรอกขาวจะเจอเจออยู่ที่เกาะสีชังนะครับมี นี่กระรอกแดงครับอันนี้มันจะมากินขโมยกิน เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าขนุนขโมยขนุนของเรา น่ารักครับน่ารักมาก ที่เสียงเมื่อสักครู่คือเสียงนกแก๊ปนะครับ ได้ยินได้ยินเสียงมันไหมครับ แก๊บแก๊บแก๊บนี่คือเสียงของมันแหละนกแก๊ปนะ บางทีการอยู่กับธรรมชาติก็ทำให้เรา รู้สึกสงบขึ้นได้เยอะนะครับ อาจจะเป็นเสียงร้องหาคู่ของมันนะครับ แต่เรายังไม่เจอตัวมันเลย โอ้นี่ไงเจอแล้วครับโอ้ นี่ครับเต็มๆครับ นกแก๊ปนะครับ นะครับสีสันสวยงามครับ เป็นสัตว์ ป่าที่หาตัวได้ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับ ตัวตัวนี้จะไม่แต่มีเป็นฝูงหนึ่งนะครับตรงนี้ นี่ครับ นี่สวยงามไหมครับตัวเขาเต็มๆเลย เป็นนกเงือกชนิดหนึ่งนะครับ สัตว์ป่าคุ้มครองด้วย ปกติเขาจะอยู่กันเป็นคู่นะครับรักเดียวใจเดียว นี่ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปชมนะครับ สัตว์ป่านะครับ หรือสัตว์น่ารักน่ารักประเภทไหนอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ หน่อยครับ คลิปหน้าจะต้องมีสัตว์ป่าที่ น่ารักน่ารักกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ
สัตว์สงวน นกสงวน ใช่ไหม ถ้าสงวนนี่แสดงว่ามันต้องอร่อยแน่เลย ใช่ นกเนี่ย